666 และ 6666 ตัวเลขจากจักรวาล ที่กำลังสื่อสารถึงคุณ คุณเคยสังเกตไหมว่า บางครั้งตัวเลขบางชุด ก็มักจะปรากฏขึ้นในชีวิตของเราแบบซ้ำๆ ไม่ว่าจะเป็นบนป้ายทะเบียนรถ เบอร์โทรศัพท์ หรือแม้แต่ตัวเลขบนป้ายโฆษณาต่างๆ และถ้าคุณกำลังเห็นเลข 666 หรือ 6666 บ่อยๆ อาจมีบางสิ่งจากจักรวาล ที่ต้องการสื่อสารกับคุณอยู่ก็เป็นได้ โดยสำหรับเลข 6 ที่เรียงต่อกันอย่างนี้ หลายคนอาจมีภาพจำที่ไม่ค่อยดี เพราะมันถูกเชื่อมโยงกับเรื่องของปีศาจในวัฒนธรรมทางตะวันตก แต่ว่าจริงๆแล้ว ความหมายของเลขชุดนี้ ก็อาจไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดเสมอไป โดยที่ในคลิปนี้ เราจะมาค้นหาคำตอบกันว่า เลข 666 และ 6666 ที่เป็นสัญญาณจากจักรวาลนี้กำลังบอกอะไรกับเราบ้าง ตัวเลข 666 ตัวเลขแห่งความสมดุล และการปรับความสมดุลของชีวิต เมื่อคุณเห็น 666 ซ้ำๆ นี่อาจเป็นสัญญาณที่เตือนว่า ให้กลับมาทบทวนชีวิตของตัวเอง คุณอาจกำลังให้ความสำคัญกับเรื่องวัตถุ หรือเรื่องทางโลกมากเกินไปหรือเปล่า โดยนี่เป็นสัญญาณที่บอกกับคุณว่า ให้คุณกลับมาหาจุดสมดุล ระหว่างความต้องการทางวัตถุ กับด้านจิตวิญญาณของตัวเอง ตัวเลข 666 นี้ ยังเป็นสัญญาณที่เตือนว่า ให้คุณปล่อยวางความกังวลทิ้งไป โดยในบางครั้งนั้น เรามัวแต่กังวลเรื่องเงินทอง อาชีพ หรือสถานะทางสังคม จนอาจหลงลืมไปว่า ในชีวิตของคนเรานั้น ไม่ได้มีแค่สิ่งเหล่านี้เพียงอย่างเดียว เลขชุดนี้เป็นการกระตุ้นเตือนว่า ให้หันมาดูแลจิตใจของตัวเองให้มากขึ้น โดยหากคุณรู้สึกว่า ในช่วงเวลานี้ของชีวิตคุณ ทุกอย่างช่างดูหนักหนาและเครียดเกินไป เลขชุดนี้กำลังบอกกับคุณว่า ถึงเวลาที่ต้องปรับเปลี่ยนแนวคิด โดยให้คุณหาเวลาเพื่อการพักผ่อน และเปิดใจรับพลังงานเชิงบวกมากขึ้น เลข 666 นี้ เป็นตัวเลขที่เชื่อมโยงกับพลังงานแห่งความสมดุล ความสามัคคี และการปรับตัว มันบอกให้คุณรู้ว่า ทุกอย่างกำลังเคลื่อนไหว และคุณกำลังอยู่ในช่วงชีวิต ที่ต้องการปรับให้อยู่ในจุดสมดุล โดยที่อีกความหมายหนึ่งของเลขชุดนี้ คือการให้ความสำคัญกับความรัก ไม่ว่าจะเป็นความรักต่อตัวเอง หรือความรักต่อคนรอบข้าง บางทีคุณอาจต้องหันกลับมา แล้วถามกับตัวเองว่า ฉันดูแลตัวเองได้ดีพอแล้วหรือยัง คุณลองสังเกตตัวเองดูว่า คุณกำลังอยู่ในช่วงชีวิตที่ต้องการการปรับความสมดุลหรือไม่ คุณรู้สึกว่าตัวเองในตอนนี้ ต้องการการสนับสนุนจากจักรวาลหรือเปล่า เลข 666 กำลังบอกคุณว่า ตอนนี้ถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาที่คุณจะต้องปรับสมดุลในชีวิต และเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ ให้เข้ามา ตัวเลข 6666 สัญญาณการเปลี่ยนแปลงเชิงบวก แห่งการปรับสมดุลที่ยิ่งใหญ่ และโอกาสใหม่ๆ ที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณ เมื่อเลข 666 ถูกขยายออกเป็น 6666 ความหมายของมันจะเข้มข้นขึ้น และเป็นสัญญาณที่ชัดเจนขึ้น โดยที่ 6666 ไม่ใช่แค่การเตือนให้คุณต้องปรับสมดุล แต่ยังเป็นการบอกให้คุณเตรียมพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ที่กำลังเข้ามาในชีวิต อาจเป็นโอกาสใหม่ การเริ่มต้นครั้งใหม่ หรือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ที่ช่วยให้คุณได้เติบโตขึ้น โดยตัวเลขชุดนี้ เชื่อมโยงกับกฎแห่งการสั่นสะเทือน โดยบอกให้คุณปรับความถี่ของตัวเอง ให้สอดคล้องกับพลังงานแห่งความสมดุล ซึ่งถ้าหากคุณรู้ตัวว่า คุณยุ่งมากเกินไป จนลืมที่จะดูแลตัวเอง คุณอาจทุ่มเทกับงาน จนละเลยความสัมพันธ์ ตัวเลขที่เรียงต่อกันชุดนี้กำลังเตือนให้คุณกลับมาหาจุดสมดุล ระหว่างงาน ชีวิตส่วนตัว และจิตวิญญาณของคุณ เลข 666 และ 6666 ไม่ได้เป็นเพียงตัวเลขที่สวยงาม แต่ยังเชื่อมโยงกับกฎแห่งจักรวาล กฎการสั่นสะเทือน และกฎแห่งการดึงดูด ซึ่งกฎเหล่านี้บอกกับเราว่า ทุกสิ่งในจักรวาลล้วนเป็นพลังงาน ที่สั่นสะเทือนอยู่ในความถี่ต่างๆกัน และสิ่งที่คุณดึงดูดเข้ามาในชีวิต ก็คือสิ่งที่สอดคล้องกับความถี่ที่คุณปล่อยออกไป โดยเมื่อคุณเห็นเลข 666 หรือ 6666 นั่นคือสัญญาณที่บอกให้คุณ ปรับความถี่พลังงานของตัวเอง เพื่อให้สอดคล้องกับพลังงานแห่งความสมดุล และโอกาสใหม่ๆ ที่กำลังจะเข้ามา มันบอกให้คุณรู้ว่า ถึงเวลาต้องปล่อยวางความกลัว และความลังเลสงสัยออกไป แล้วให้คุณหันมาใส่ใจ โฟกัสที่ความเชื่อมั่นและความหวัง โดยสิ่งที่สำคัญก็คือ การที่คุณต้องตระหนักว่า คุณกำลังปล่อยพลังงานแบบไหนออกไป ในชีวิตประจำวันของคุณ คุณกำลังโฟกัสที่ความกลัวและความขาดแคลน หรือคุณกำลังโฟกัสที่ความหวังและความอุดมสมบูรณ์ เมื่อคุณเห็นเลข 666 หรือ 6666 นี่คือสิ่งที่คุณสามารถทำได้ เพื่อเชื่อมโยงกับสัญญาณเหล่านี้ 1. หยุดดูและเฝ้าสังเกต ให้คุณหยุดสักครู่ และสังเกตสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณในขณะนั้น จักรวาลกำลังพยายามบอกอะไรคุณ 2. ปรับเปลี่ยนความคิดของคุณ โดยเปลี่ยนความคิดจากความกลัว และความสงสัย ให้มาเป็นความเชื่อมั่นและความหวัง 3. วางแผนและลงมือทำ หากคุณเห็นเลข 6666 นี่คือเวลาที่ดีที่สุด ในการวางแผนและลงมือทำ เพื่อให้ถึงเป้าหมายของคุณ การเห็นเลข 666 หรือ 6666 ไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นสัญญาณที่จักรวาลกำลังพยายามสื่อสารกับคุณ มันบอกให้คุณเชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในกระบวนการของชีวิต และเปิดใจรับโอกาสใหม่ๆ ที่กำลังจะเข้ามา ลองถามตัวเองอีกครั้งว่า คุณพร้อมที่จะเชื่อมโยงกับสัญญาณเหล่านี้หรือยัง คุณพร้อมที่จะเปิดใจ และรับฟังสิ่งที่จักรวาลกำลังบอกคุณหรือไม่ และสุดท้ายนี้ โปรดจำไว้ว่า จักรวาลไม่ได้ส่งสัญญาณมา เพื่อให้คุณกังวลหรือสงสัย แต่เพื่อให้คุณได้ตระหนัก ถึงพลังที่อยู่ภายในตัวคุณเอง โดยให้คุณเชื่อมั่นว่า ทุกอย่างกำลังเป็นไป ตามแผนที่ยิ่งใหญ่ของชีวิตคุณ หากคุณชอบเนื้อหา เพื่อการเติบโต และการพัฒนาทางจิตวิญญาณแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องนี้ มาร่วมเติบโตทางจิตวิญญาณไปด้วยกัน Mind Manifest สวัสดีครับ